เรากำลังบินเหนือโลกเพื่อพิสูจน์แล้วตอนนี้ไปแล้วในประเทศไทย
จ้ะ เหนือมนุษย์ ประเทศไทย
เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปแล้วเราจะโผล่ไปยืนอยู่ที่พื้นที่ของประเทศไทย
ประเทศไทย 1 2 3
เดี๋ยวคิดว่าทีมงานทำได้ไหม ทำได้เนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็มีงบทำ
ทำ
CG ปะ
หักค่าตัวพี่นุ้ยไปทำ CG
ไม่ได้ยินหูดับ
กุ๊กไก่มีนัดอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วคราวนี้เป็นสุภาพบุรุษหนุ่มหล่อ สำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเนี่ยเหมาะมากๆเลยที่จะมาที่ vaccine center ที่ของพญาไทนวมินทร์
ลิงก์ไปหมดการท่องไปในโลกกว้างนี้มันมีอันตรายเกิดขึ้นใช่ไหม
เกี่ยวกับเชื้อโรคเกี่ยวกับโรคต่างๆที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราไปประเทศนี้แล้วมันจะได้รับเชื้อติดกลับมาวันนี้เราจริงจังมาก
เธอจะบอกนะว่าเราจะดำน้ำไปอ่ะ
ทำอะไรพี่
ดำน้ำไป
เราไม่ต้องดำน้ำเราแค่เดินไปชั้น 2เท่านั้นเองเราก็จะเจอเขาเลยทันที
เท่านั้น โอเค ได้
ไปค่ะ
แทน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 
และที่นี่ค่ะ
แทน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 
วัคซีนเซ็นเตอร์
แทนแทนแทน
ศูนย์สร้างเสริมภูมิคุ้มกันผู้ใหญ่และนักเดินทาง
แทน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 
จังหวะไม่ได้เลย
ไป
ไป
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมยิสูศูนย์
พี่เป็นเจ้าของแผนกนี้ป่ะฮะเนี่ย
พี่ภูริเนี่ยเป็นนักเดินทางวันนี้ก็เลยพามา vaccine center
ใช่
คือจริงๆเนี่ยสงสัยมาตลอดว่าการเดินทางไปแต่ละครั้งเนี่ยไปเที่ยวไปถ่ายรายการอะไรเงี้ยกลับมาทำไมมันป่วยตลอดโชคดีมากวันนี้ที่พามาเขาบอกว่ามีวัคซีนที่เราสามารถฉีดก่อนไปเที่ยวได้
ใช่แล้วเราต้องมาที่นี่พญาไทนวมินทร์ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปทำประวัติข้างในกันดีกว่า
ใช่ถูกต้อง ฮะ ได้ฮะ
ครับ
นะคะป่าเชิญพี่ภูริเลยค่ะ
ไปครับ
ทำประวัติกันตรงนี้เลยเหรอฮะคุณพยาบาล
หมอครับผมจะต้องเดินทางไปต่างประเทศครับมันจะต้องฉีดวัคซีนจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ต้องดูว่าคุณภูริเคยมีประวัติฉีดวัคซีนอะไรมาแล้วบ้างแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็จะเดินทางเมื่อไหร่ไปประเทศอะไร
ครับ
บางประเทศเนี่ยเป็นข้อกำหนดเลย ก่อนที่คุณเข้าประเทศเขาเราจะออกจากประเทศเขาเนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว
ตอนนี้มีอะไรน่ากลัวบ้างครับสมมุติว่าจะไปยุโรปหรือว่าไปแบบเที่ยวแบบประเทศอย่างญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้ เอาญี่ปุ่นก่อนที่เป็นข่าวในตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มหัดเยอรมัน
ครับ
อ๋อ
ลักษณะคล้ายหัดแต่ว่าผื่นเนี่ยอาจจะความรุนแรงน้อยกว่ากันได้
อย่างผู้ชายแข็งแรงอย่างผมนี่มีโอกาสจะเป็นหัดเยอรมันไหมฮะ
เออ
ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันมีโอกาสเป็น
อ๋อ
แล้วอย่างพี่เร็วๆนี้จะไปไหนฮะพี่
เร็วๆนี้จะมีไปไต้หวันครับไต้หวันก็
ไต้หวันมีอะไรไหมฮะ
ค่ะ
มีอะไรไหมฮะ
คุณหมอมีอะไรแนะนำ
คุณหมอมีอะไรน่ากลัวไหมฮะ
ไต้หวันเนี่ยยังไม่ได้มีโรคระบาดหนักตอนนี้แต่ว่าก็จะเป็นพวกแบบไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยต้องฉีดอยู่แล้ว
อ๋
ครับ
ไข้หวัดใหญ่เวลาไปเที่ยว
อ
ค่ะ
กลับมา
แต่ไข้หวัดใหญ่นี่สมมุติว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวเราก็ควรฉีดไหมครับ
ควรฉีดค่ะ
ก็คือเป็น
มีไปที่ไหนแปลกๆอีกไหมฮะพี่
ก็จะมีประเทศอย่าง
ปาปัวนิวกินีอะไรอย่างมีไหมฮะ
ประเภทอย่างปากีสถานอย่างเงี้ยอินเดียแถวนั้นโซน
ไปดีไหม อ๋อ
ค่ะ
นั้นนะครับ
จะมีโรคไข้กาหลังแอ่นเนี่ยอาจจะพิจารณาเป็นรายๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ไวรัสตับอักเสบ A แล้วก็กลุ่มไทฟอยด์
เอาเป็นว่าถ้าเผื่อว่าจะไปเที่ยวเราก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอก่อนใช่ไหมครับว่าควรจะฉีดวัคซีนอะไรก่อนที่จะไป
ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้มาปรึกษาก่อนเวลาไปท่องเที่ยวโดยสถิติแล้วเนี่ยประมาณเกือบ ถึงครึ่งหนึ่งคนไข้กลับมาก็อาจจะมีเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาจจะทั้งอุบัติเหตุแล้วก็โรคติดเชื้อต่างๆ
ฮะ
ครับ
สัดส่วนในนั้นนะโรคติดเชื้อเนี่ยบางโรคมันป้องกันได้ด้วยวัคซีน
เราคุยกันมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอตรวจพี่ภูริหน่อยดีกว่าเนาะค่ะคุณหมอ
ดีฮะต้องถอดเสื้อถอดอะไรเลยไหมฮะหรือ
หนู
ไม่
ยังไงดี
ช่วยค่ะ
ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าพี่ภูริต้องฉีดวัคซีนป้องกันอะไรบ้าง
ครับ กี่เข็มครับสรุป
68 เข็มครับพี่
ทำไมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เชิญค่ะ
พยาบาลฉีดเบาไหมคะ
เบาค่ะ
เบานะ
พี่ภูริบอกว่าขอมือเบาๆมือโปรหน่อย
ได้ค่ะ
ครับ
พี่ภูริโชคดีนะคะ
โชคดีนะฮะพี่
เบาๆหน่อยนะครับครับโชคดีครับ
เจอกันครับพี่
ครับ
เสร็จหรือยังคะ
พี่ดู โอ้โหพี่
เกิดอะไรขึ้นคะพี่
โอ้โหเหมือนโดนฟันมา
ครับไม่จริงๆไม่เจ็บเลยฉีดข้าง
โอ
อ๋อ้อ้าว
นี้
แล้วมัน acting ข้างนี้
แล้วพี่ท่านี้ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ชนเดินชนประตูออกมา
โอ้
อ๋อ
ครับรู้สึกแข็งแรงแล้วพร้อมไปเที่ยวเลยเนี่ย
นี
เร็วไปหรือเป่ล่าคะพี่
เร็วไปพี่ให้เวลา
ไปขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ย
ให้ใจเย็นนะฮะให้เวลามันนิดนึง
ฮะ ให้เวลานิดนึงใช่ไหมโอ้จริงๆผมว่าดีนะก่อนไปเที่ยวนี่รู้สึกว่าพร้อมไปสู้รบกับเชื้อโรคที่นู่นมีอะไรต่อมีอะไรต่อ
นะฮะ
เดี๋ยวจะมีหนึ่งโซนที่ไก่อยากจะพาพี่ภูริไป
ครับ
รับรองเลยค่ะว่าจะทำให้พี่แบบสดชื่นสดใสแจ่มใสมีพลัง
ไป
ไปไหมคะ
อยากไปแล้วเนี่ยครับ
ไปงั้นไปกันค่ะ
ไปฮะ นี่ใครอ่ะใครอ่ะคุณมาตามมาทำไมอ่ะ
พี่พาพี่ภูริไปสิ
เชิญนะพี่ผู้เชิญนะ
มาเรามาถึงแล้วนะคะสวัสดีพี่พยาบาล
เมตาบอลิก
สวัสดีคร
ค่
สวัสดีครับ
ับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
นี
ฮะ
ผม
่
เอาเลยเหรอฮะ พี่
เดี๋ยวต้องเป็นพี่
นุ้ยเอง
อ๋อโอเค
นุ้ยเองพี่เหวี่ยงนุ้ยเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่แล้วคุณหมอเขายืนรออยู่
ครับ อ๋อคุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอยืนรออยู่สวัสดีคุณหมอ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับหมอ
สวัสดี
ครับ
ะนี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
่
ค่ะ
นี่โอ้โหนี่มันตู้อะไรครับหมอ
เป็นเครื่อง Hyperbaric Oxygen Chamber ค่ะ เครื่องนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการที่เราให้ผู้ป่วยเข้าไปนอนนะคะแล้วก็จะมีการ
ครับ
supply ออกซิเจน 100% นะคะ
ค่ะ
ด้วยความดันบรรยากาศ
ฮะ
คล้ายๆกับที่เราดำน้ำลงไป เช่น 1 บรรยากาศ 2 บรรยากาศ 3 บรรยากาศแล้วแต่
เครื่องนี้เหมาะกับคนป่วยหรือคนไม่ป่วยยังไงบ้าง
ค่ะ จะมีเรื่องของโรคของคนที่ดำน้ำเช่นโรคน้ำหนีบ
ครับ
พี่ภูริเคยไหมฮะ
เจนเกิดขึ้น
ไม่เคยครับเพราะว่าผมดำน้ำเนี่ยผมใช้อุปกรณ์ในการเตือนตลอดเวลา
น้ำหนีบ
แล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
ครับ
ที่ได้รับสารพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ เช่น เวลามีการที่หลับในรถ แล้ว
ค่ะ
ฮะ
เปิดแอร์ไว้ติดเครื่องไว้
อ๋อ
แล้วก็หลับไปยาว 4-5 ชั่วโมงเลย
นี่ไง
ฮะครับ
นะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของหูดับเฉียบพลัน ตาดับเฉียบพลันที่เกิด
อุ้ย
ค่ะ
จากการอุดตันของเส้นเลือด แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นเรื่องของแผลเบาหวาน แผลที่เท้า
คนที่แบบปกติดีอย่างเราเนี่ยอยาก
ค่ะ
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 จะเข้าตู้เพราะว่ามันจะช่วยประโยชน์อะไรได้บ้างฮะครับ
อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของ cosmetic เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หน้าใสผิวใส
เหมาะกับเรา
ยิ้มเลยอ่ะ
หน้าใสผิวใส
เข้าเลยครับหมอมันเปิดยังไงฮะ
เท้าเลย
อย่าเพิ่งฟังให้จบก่อนฟัง
ตู้เนี้ย ฮะ
ฮะ
ให้จบก่อนอ๋อ
ฮะ
ค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ คือช่วยในเรื่องของการนอนหลับ นอนหลับลึกขึ้น ได้ยาวขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการที่ไปทำศัลยกรรมมา แล้วก็
น่ากลัวหมออย่าพูดคำนี้ กลัว
เรื่องไม่ธรรมชาติพี่นุ้ยเขา
ช่วยได้
เรามาเข้านานไหมฮะหรือว่าอะไรยังไง
ถ้าในแง่ของตัวโรคอะค่ะก็จะมีระยะเวลาของเขาอยู่แต่ว่าถ้าในแง่ของการเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
refresh ประมาณ 60-90 นาที
ก่อนที่เราจะเข้าเราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เราต้องมีการตรวจร่างกายก่อนว่า 1 มีข้อบ่งชี้หรือเปล่าที่จะเข้า
อ๋อ
อันที่ 2 ก็คือมีข้อห้ามหรือเปล่าที่จะเข้าข้อห้ามก็คือมีปัญหาเรื่องของการเคลียร์หูหรือเรื่องของเยื่อแก้วหู
ค่ะ
หรือว่ามีปอดทะลุที่ยังไม่ได้มีการรักษาคือมีอยู่แล้ว กลุ่มนี้เนี่ยก็ห้ามเลย แล้วก็การปฏิบัติตัวอื่นๆ ก็คือไม่แต่งหน้าไม่ใช้
อะไรนะฮะ
ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งหน้า
วันนี้คงเข้าไม่ได้
หรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่ภูริเข้าไปทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
พี่ภูริดูจะเข้าใจกับเครื่องนี้เป็นอย่างดี
พร้อม ครับเคลียร์หูรอเลยครับ
ใช่ โอ้
โอ้ยนี่
นี่ โอเค
ย
เดี๋ยวให้คุณหมอจัดการ
ครับ
ใช่
เราไปรอข้างนอกนะฮะ
ได้ค่ะ
เราไป
คุณหมอ
ได้ค่ะ
สระผมกันไหมพี่เผื่อเราจะได้เข้าต่อบ้าง
ใครจะทำกับเธอแล้วคนจำฉันได้ไหม
เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูสดชื่นขึ้นมาทันที
จริงๆแล้วมันดีนะมันก็รู้สึก fresh ขึ้นมาครับ
วันนี้มาปุ๊บก็สมัยหาพญาไทนวมินทร์ของเราเนี่ยนี่ครบทุกอย่าง
ใช่ตรวจร่างกายวัคซีนเสร็จแล้วก็พามานี่เครื่องนี้
นะฮะ
hyperbaric
เฟรชฮะ
ครบวงจรมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ภูริมากเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับพวกเราด้วยแล้วก็มาลองเครื่อง
ครับ ครับ
hyperbaric ด้วยที่พญาไทนวมินทร์นั่นเองนะคะขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่
ครับขอบคุ
ขอบคุณนะ
ะ
ณครับขอบคุณครับนุ้ยครับ
รอติดตามแล้วกันนะคะว่าครั้งหน้าค่ะพญาไทพาไปดูของเราจะพาไปดูที่ไหนแล้วก็ไปทำอะไรกันบ้างรอติดตามนะคะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
โลกเราอะประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟดินผืนดินน้ำ
ลม
ลมอากาศและนี่ฮะไฟคุณเห็นไหมไฟ
นี่มันปลั๊กไฟคนละไฟกัน
ตอบโจทย์มากนะผนังเนี่ย